สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าข้าวแลงของคุณแม่มีอิหยังแหน่ เบิ่งพี่น้อง ข้าวแลงของพี่น้อง ข้าวแลงของคุณแม่พี่น้อง สมาชิก สมาชิกของคุณแม่นะคะ พี่น้อง คุณแม่กินบ่แล้วจั่งซี้ นี่ คุณแม่ต้องกินข้าวนำ กินบ่แล้วแนวนี้ออกร้อนท้องพี่น้อง ต้องกินข้าวนำ ชิมมันจะคำก่อนเด้อ ร้อนลวกปาก
แอปเปิลกล้วย
อืม ร้อนพี่น้อง ร้อน อืม อายทวนๆเลยพี่น้อง กินข้าวนำเนาะ มันสิเป็นซาง อืม ซุมื้อนี้กินแต่ดิบดายบ่กินข้าวเดี๋ยวมันก็เป็นซางเนาะพี่น้องเนาะ ซดน้ำร้อนร้อนก่อนเด้อ
แม่เดินไป
อืม
ทับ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 
พี่น้อง
หาอะไรล่ะ
โอ้กักตัว กักตัวที่พนักงาน
เป็นอยากหยุดมันไม่เยอะ
เอาเอาอีหลีเนี่ย
เออ
ไม่ได้ไล่ซื้อพนักงาน
มันเป็นปากมากเลย
เห็ดพี่น้องเห็ด
ตัดออกตัดออก
เห็ดเผิ่งขมเท่าใดบุญ ซีมมันก็นะมันขมเด้อ ขมบ่พี่น้องขอซีมมันก็เด้อ หืม ฮ้อนพี่น้อง ปกติแล้วคุณแม่สิเป็นคนที่เรียบร้อย แต่ว่านี่มันร้อนพี่น้อง ปากก็เลยบ่ค่อยเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
หยุดไปดิ
มันก็น่าแม่
พี่น้อง มันสิแซ่บคือก้อยซี้นบ้านเราบ่พี่น้อง เว้ามาแล้วก็อยากกินก้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม ทอด แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง สุกบ่สุกก็กินโลด ถ่ามันสุกบ่ทันเขาเด้อ อืม อืม เออ
บรรยากาศ
ก็คือกินตอนมันแล้วพี่น้อง อย่าลืม เอาข้าวใส่น้ำมันสิเป็นซาง อืม แซ่บ อืม ข้าวใส่อยู่แล้วเนี่ย นี่เขาเปลี่ยนอาหารนะพี่น้องเนาะ วันนี้เราจะเป็นเกาหลีแล้วนะ อืม
อืมไม่ได้ไปตรวจ
พี่น้องมันใต้ข่อยมันจะว่ารอบ่ อืมลูกชายข่อย มีแต่คนหล่อๆเด้อพี่น้อง อันนี้ก็หลานชายหลานชายข่อยโสดเด้อพี่น้องเด้อหา เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ติดต่อคุณแม่มาได้เด้อ ผู้ใดที่สนใจติดต่อคุณแม่ได้โดยเฉพาะลูกชายหลาคุณแม่แห่งรอ รอบ่เสร็จนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ข่อยบ่แล้วเป็นนักเที่ยดอกมื้อนี้ จั่งใดก็ฝาก กดติดตามกดหัวใจให้คุณแม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆจั่งซี้คือสิลวกปากดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข่อยเบิ่งกันเด้อ โอ้ยบ่ได้เด้ฮ้อนปานนี้อาจจะมีสิทธิ์แขวหลุดเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ตะไคร้ตะเกียตะข่ายอิหยังให้คุณแม่เด้อพี่น้องเด้อ